วิหารหลังนี้ สร้างขึ้นในวันวิสาขบูชา ถือว่าเป็นวันเดือน8เพ็ญทางภาคเหนือ แล้วก็มาเกิดเพลิงไหม้ก็ในวันพระใหญ่ ก็คือเดือน9เพ็ญ แล้วก็ครูบาก็คิดว่า ก็วันอาสาฬหะนี้เดือน10เพ็ญ ครูบาก็คิดว่าจะวางศิลฤกษ์เพื่อ บูรณะพระวิหารหลังนี้ใหม่ เพราะว่าถือว่า มันเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนา แล้วก็อยากจะทำ บูรณะเพื่อให้เสร็จ เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญของวัดเพราะโยมมาที่นี่โยมก็ต้องเข้าพระวิหารก่อนเพื่อกราบพระประธานถ้าพระวิหารเนี่ยทางล้านนาเนี่ยถือว่าเป็นพุทธวาส เป็นที่ของพระพุทธเจ้า พระหอไตรเป็นที่ของพระธรรมเรียกว่าธรรมวาสแล้วก็พระอุโบสถ ทางภาคเหนือเนี่ยถือว่าเป็นสังฆวาสเป็นเขตของพระสงฆ์ ในส่วนของพระวิหารเลยมีความสำคัญ ถ้าใครมีโอกาสก็มาร่วมบุญกันนะโยมนะ20แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะว่า มันจะต้องปรับปรุงรื้ออาคารบางส่วนแล้วก็ต้องเก็บ กวาดทำความสะอาด สิ่งที่เสียหายให้เรียบร้อย ก็อาจจะต้องประชุมภายในวันสองวันนี้หลังจากประชุมแล้วได้มติยังไงก็จะดำเนินตามนั้นอย่างนี้นะ ครูบาก็รู้สึกดีใจ ที่หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ พระวิหารหลวงลายคำวัดแสงแก้วโพธิญาณ ก็ได้รับ กำลังใจ จากทั้ง พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนบรรพชิต สหธรรมิกะ ที่เป็นทั้งพระ แล้วก็สามเณร แล้วก็ได้รับกำลังใจจาก ศรัทธาญาติโยมทั่วประเทศ แล้วก็คณะศิษย์ของวัดแสงแก้วโพธิญาณ ก็ได้ ส่งกำลังใจมายังวัดแสงแก้วโพธิญาณ และก็ได้ร่วม กันทำบุญเพื่อช่วยเหลือ เพลิงไหม้อัคคีภัยที่เกิดขึ้นณวิหารหลวงลายคำแห่งนี้ ก็ถือว่านับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวัดแสงแก้วโพธิญาณ เพราะว่า วัดแสงแก้วโพธิญาณ มีพระวิหารหลวงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในอำเภอแม่สรวย ในจังหวัดเชียงราย และก็ญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ ซึ่ง พระวิหารหลวงนี้ก็เปรียบเหมือนหัวใจของวัดแสงแก้วโพธิญาณ ก็ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระแสงแก้วโพธิญาณ ซึ่ง เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะสวยงามถ้าใครได้มา วัดแสงแก้วโพธิญาณได้เข้ามาสู่ณ พระวิหารหลวงไร้คำณสถานที่แห่งนี้ก็จะรู้สึกว่า เสียใจแล้วก็เสียดายความงดงาม ของพระวิหารและก็พระพุทธรูปก็คือพระแสงแก้วโพธิญาณ ซึ่ง ถือว่าเป็นพุทธรูปที่สวยงามอีกองค์หนึ่งของแผ่นดินล้านนา แล้วก็ การสูญเสียครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอุบัติภัย ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ ต้องทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องตั้งมั่น ที่ในสิ่งที่จะทำในอนาคต เพราะว่าอดีตเราแก้ไขไม่ได้ แต่ว่า อนาคตเราสามารถทำให้ดีขึ้นได้ ก็ อนุโมทนาทุกแรงใจ ทุก ดวงจิตทุกศรัทธาที่ส่งมายังณวัดแสงแก้วโพธิญาณและก็ญาติโยมที่ได้ร่วมกัน ทำบุญบริจาคทั้งทางเฟซทางไลน์หรือทางช่องทางต่างๆ เพื่อร่วมบุญกับวัดแสงแก้วโพธิญาณ เพื่อจะทำการบูรณะและก็ก่อสร้างพระวิหารหลังนี้เพื่อให้สวยสดงดงามดังเดิม ก็ถือว่า ครูบาก็อนุโมทนากับทุกท่านทุกคน และก็คณะศิษยานุศิษย์ผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่านทุกคน ก็ถือว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็ถือว่ามันเป็นไปตามสัจธรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นไปตามธรรมของพุทธเจ้า ถ้าวิหารไม่ชำรุดทรุดโทรมไม่พังเจดีย์ไม่ถล่มไม่ทลาย แม้แต่ พระวิหารไม่เกิดอัคคีภัย โยมก็ไม่ได้มาร่วมกันสร้างบุญนะโยมนะ ดังนั้นใครที่มาไม่ทันได้สร้าง ตอนนี้โยมมาได้ทันซ่อม ก็ ทางวัดก็ขอเชิญชวนบอกบุญญาติโยมญาติธรรม ผู้มีจิตเป็นกุศลถ้าใครอยากร่วมบุญใหญ่ กับวัดแสงแก้วโพธิญาณก็สามารถ ร่วมบุญได้ทาง หน้าเพจของทางวัดก็จะมีชื่อบัญชีของวัดแสงแก้วโพธิญาณ ขึ้นไว้หน้าเพจ แล้วก็ตอนนี้ก็มีมิจฉาชีพที่แอบอ้างจำนวนมากนะโยมนะให้โยมเช็คดูก่อนก่อนที่จะโอนตังเพราะว่า บัญชีที่ขึ้นไว้หน้าเพจก็คือมีบัญชีเดียวคือวัดแสงแก้วโพธิญาณ ซึ่งไม่ได้เป็นชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะว่าวัดไม่เคยบอกบุญด้วยชื่อบุคคล มีบอกบุญด้วยชื่อวัดแสงแก้วโพธิญาณเพื่อให้โยมทำแล้วถึงวัดเลยทันที ก็อนุโมทนากับญาติโยมนะโยมนะที่ได้ร่วมกัน สละแรงกายแรงใจแรงทรัพย์แรงศรัทธาเพื่อ มาช่วยกันสืบสร้างพระพุทธศาสนาณ วัดแสงแก้วโพธิญาณในอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ครูบาก็ขอบุญอันเกิดจากวิหารทานที่เราทั้งหลายจะร่วมกันบูรณะร่วมกันสร้าง ก็ขอให้เป็นพลวะปัจจัยท่านทั้งหลาย ไม่ขาดตกบกพร่องมีความบริบูรณ์ ด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติพระนิพพานแม้นปรารถนา สิ่งใดก็ดีทั้งการงานการเงินการดำเนินชีวิตก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสมดังความปรารถนาให้เงินทองไหลมาโภคทรัพย์ไหลมาไม่ขาดสายเหมือนดังแม่น้ำคงคาปัญจนาทีทั้งห้าให้มีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ขอให้ร่ำรวยทันใจให้สำเร็จสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สมดังคำปรารถนาญาติโยมท่านทั้งหลายจนถึงพระนิพพานวันนี้อนุโมทนาทีคายุโกอายุวัณโณสุขังพะลาที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ย ก็ ช่วง วันวิสาขบูชา ก็มีคนมาเวียนเทียนแล้วก็มาจุดเทียนข้างในครูบาก็ เห็นเขาจุดเทียนครูบาก็เลยบ่นว่าโยมอย่ามาจุดตรงนี้เดี๋ยวไฟไหม้วิหารครูบาก็ยิ่งกลัวไฟจะไหม้วิหารอยู่ เนี่ยเขาก็เลยเป็นคำพูดครูบาก็พูดเฉยๆโยมแต่ว่ามันบังเอิญหลังจากนั้นอีก1 เดือนก็เกิดไฟไหม้วิหารจริงโยมอ๋ออันนั้นเป็นความเชื่อของชาวบ้านโยมเพราะว่ามันก็แปลกอย่างหนึ่งนะโยมตอนไฟไหม้วิหารเนี่ย แม้ข้างในวิหารมีรูปเหมือนไฟเบอร์เยอะแยะที่เกิดเพลิงไหม้แต่ว่าไม่มีกลิ่น แม้แต่คนมาช่วยดับไฟก็ไม่มีกลิ่นนะโยมไม่มีกลิ่นไม่มีควันให้ออกไปข้างนอกเลยโยมจนกว่าไฟจะไหม้ทะลุหลังคาหลังจากนั้นถึงมีควันนะโยมนะยังส่วนของโครงสร้างหลักเนี่ยรับรองว่าแข็งแรงแน่นอนโยมเพราะว่าในส่วนของโครงสร้างวิหารหลังนี้ ออกแบบพิเศษก็คือ ทุกอย่างเนี่ยเกินกว่ามาตรฐานหมดโยมแล้วก็ปูนที่ใช้สมัยนั้นก็เป็นปูน โครงสร้างเนี่ยเป็นปูนปอร์ตแลนด์หมดโยม แม้แต่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยโยมเห็นที่เห็นเสาแตกอันนี้ปูนฉาบข้างนอกแค่นั้นนะโยม แล้วก็อย่างเรื่องเหล็กเรื่องอะไรเนี่ยก็ไม่ได้รับความเสียหายเขาเจาะดูแล้วโยมเฉพาะความเสียหายเนี่ยมันประเมินค่าคือทางจิตใจประเมินไม่ได้เลยโยม แต่ถ้ามูลค่า ความเสียหายเฉพาะส่วนวิหารหลังนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิหารลายคำ หลัง แรกแล้วก็หลังเดียวในอำเภอแม่สรวยนะโยมนะที่ปิดด้วยทองคำจริง เฉพาะ ถ้าจะประเมินราคานะก็อาจจะประมาณ100 กว่าล้านนะโยมนะเพราะว่าในส่วนของพระที่ ถูกไฟไหม้แล้วก็หลอมละลายไปก็อีกจำนวนมาก มีทั้งพระพุทธรูปเก่าพระพุทธรูปใหม่ แล้วก็มีพระพุทธรูปที่มีค่า แล้วก็รูปเหมือนครูบาอาจารย์ แล้วก็สิ่งตกแต่ง และที่สำคัญ วิหารหลังนี้ประดับด้วยลายคำก็คือทองคำจริง ที่เป็นทองคำเปลวทั้งหลังนะโยมนะ